สวัสดีครับผมโหนกรุงเก่าคลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาลัคนาราศีกุมเดือนมิถุนายนไปจนตลอดทั้งปี2567สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมปี2567นี้ตามดวงชะตาดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศี ดาวราหูโกจรสถิตพบกระดุมพระพบแห่งการเงินได้ชื่อว่าเป็นดาวราหูคนทรัพย์ตามตำรากล่าวไว้ว่าให้โทษร้ายนักด้านการเงินสำหรับดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์แต่ดาวราหูก็มีทั้งด้านดีและด้านร้ายถ้าให้คุณก็ให้คุณอนนันต์แต่ถ้าให้โทษก็ให้โทษอย่างมหันดาวราหูเป็นดาวที่ได้ชื่อว่าเป็นดาวมัวเมาดาวอบายมุกดาวนักเลง สำหรับด้านร้ายของดาวราหูค้นทรัพย์คือการค้นทรัพย์ของเราไปให้ผู้อื่นแต่ด้านดีก็คือการค้นทรัพย์ผู้อื่นมาให้เราดังนั้นถ้ามีเงินทองก็รีบนำไปลงทุนหารายได้ด้านอื่นเสียอย่ากเก็บไว้กับตัวมากนักแกล้งทำเป็นคนไม่มีเงินดาวราหูก็จะค้นทรัพย์มาให้แต่การที่ดาวราหูเป็นดาวใหญ่ ทรัพย์ที่ได้มามักจะเป็นทรัพย์สินเงินทองก้อนโตย่างคาดไม่ถึงสามารถจะพิชะตาชีวิตให้ร่ำรวยมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดฝันแต่ถ้าเราทำตัวปล่อยให้อิทธิพลของดาวราวหูครอบงำจิตใจเที่ยวเตะบันเทิงเริงรมสัมเรเทเมาใจใหญ่ใจปั้มเล่นการพนันใช้เงินมือเติบด้านร้ายก็จะตกแก่เราครับ ดังนั้นจึงอย่าปล่อยให้อิทธิพลของดาวราหูครอบงำจิตใจได้ก็จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากและระยะนี้ดาวราหูยังเป็นดาวศูนย์ยปาหะซึ่งให้คุณด้านการเงินอีกทั้งดาวพฤรรหัสที่เป็นเจ้าเรือนแห่งการเงินก็มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและยังเป็นอุนดมเกณฑ์ดังนั้นจึงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะให้คุณอน,นันต์แก่เจ้าชะตา ชาวลัคนาราศีกุมอย่าได้วิตกกังวลครับวางใจได้ดาวราหูอยู่ในทิศทางที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตาแน่ๆตลอดปีนี้ทั้งปีทำตัวให้ดีรับรองไม่ผิดหวังอาจจะร่ำรวยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ครับสำหรับดาวต่างๆที่โครจรในจักรราศีตลอดปีนี้ตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม มีแนวโน้มที่ดีแก่ดวงชะตาดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศรีตามดวงชะตาของชาวลัก,กนณาราศรีกุมจะทรงผลดีผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัก,กนณาราศรีกุมคือดาวพฤหัส ช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนระยะนิดาวพฤห,หัสเจ้าเรือนแห่งการเงินโคจรสถิตพบสหัสชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากการติดต่อเจรจาจากสังคมหมู่มากการลงทุนด้านธุรกิจการเงิน ถ้าได้ร่วมลงทุนกับญาติพี่น้องและร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนจะสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างมากระยะสี่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เงินสะพัดและมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดและจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบของการซื้อมาขายไปบ้านที่ดินยานพาหนะ ไละรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากรายได้พิเศษที่นอกเหนือไปจากรายได้หลักสรุปด้านการเงินของกาวลัคนาราศีกุมช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงวันที่30เมษายนดาวพฤหัสด,ดาวแห่งการเงินย้ายราศีโคจรสถิตพบพันธุเป็นดาวปฐุมเกณฑ์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนตนุระยะนี้ด้านการเงินยังอยู่ในสภาวะที่ดีอย่างต่อเนื่องมาจากต้นปีและช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ ญาติ ad, พ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะร่วมมือและสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดีพระยานิธุรกิจด,ด้านการเงินจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากอีกทั้งจะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆโดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงิน ดาการเงินอาจมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีการลงทุนด้านธุรกิจการเงินช่วงกลางปีนี้จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีดังหวังสรุปด้านการเงินช่วงกลางปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงครับที่ด้านการเงินยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องจากช่วงกลางปีโชคลาบด้านการเงินมักจะเกิดขึ้นอยู่เสมอเสมอคู่ครองคนรักบุตรบริวารญาติพ่อแม่พี่น้องจะนำโชคใหญ่ด้านการเงินมาให้อีกคั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ และอาจโชคดีได้เงินก้อนใหญ่ด้านมรดกพินัยกรรมด้านธุรกิจการเงินจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากทั้งในประเทศและต่างประเทศตลอดปีนี้ทั้งปีด้านการเงินจะดีอย่างมากๆถ้าปฏิบัติตนให้ดีอย่าให้อิทธิพลของดาวราหูมาครอบงำจิตใจในด้านร้ายได้เช่นการเที่ยวเตรบันเทิงเริงรม ใช้ใจ่ายเงินอย่างฟุ้งเฟอ้อใจใหญ่ถ้าปฏิบัติตนให้ดีปีนี้ด้านการเงินจะดีอย่างมากๆครับสรุปด้านการเงินช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวองคาร ช่วงหลังวันที่สองมิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานทำอยู่เสมอๆจะได้ทำงานและร่วมลงทุนกับมิตรสหายพี่น้องและร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนและประสบผลสำเร็จด้านผลงานเป็นที่นิยมช,มชมชอบของสังคมและผู้คนทั่วไปอีกทั้งช่วงที่ดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบพันธุ ด้านการงานจะเป็นหลักเป็นฐานผู้ประกอบการค้าขายจะมีกิจการเป็นของตนเองด้านธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอาสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสรุปด้านการงานของชาวรัคนาราศีกุมช่วงกลางปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมช่วงวันที่26สิงหาคมถึงวันที่19ตุลาคมดาวองคารดาวแห่งการงานโคโจรสถิตพบบุตตะระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านการงานโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงานในรูปแบบที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่น และจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูงหลังวันที่19ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบอริมีตําแหน่งดาวเป็นดาวนิดสภาวะด้านการงานช่วงนี้ชะลอตัวลงธุรกิจงานส่วนตัวอาจจะประสบภาวะฝืดเครืองอยู่บ้าง เกิดจากการหมุนเงินไม่ทันระยะนี้จะลงทุนทำธุรกิจด,ด้านใดควรชะลอยับย้งและรอจังหวะไปก่อนเพราะยังไม่เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงอะไรในระยะนี้สถานการณ์เรื่องการงานช่วงนี้ถึงจะไม่ค่อยดีนักแต่ก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือทั้งนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการงานโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนแห่งการเงินที่เป็นดาวปฐุมเกณฑ์ และดาวอังคารดาวแห่งการงานยังตรีโกนกับดาวพุธและดาวศุกร์ที่พบสุภะทำให้ด้านการงานทรงตัวอยู่ได้ไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านการงานช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวอาทิตย์สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมช่วงนี้สำหรับคนโสดดาวแห่งความรักพอมีเกณฑ์ที่ดีอยู่บ้างระยะนี้จะได้พบรักที่เกิดขึ้นมาอย่างไม่คาดคิดจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงงานเดียวกันหรือเป็นเพื่อนร่วมงานที่เห็นกันอยู่ทุกวัน และไม่เคยคิดคาดฝันว่าจะได้รักกันมาก่อนหรือเป็นคนที่เพื่อนฝูงมิตรสหายแนะนําให้ได้รู้จักพบเจอโดยบังเอิญระหว่างการทำธุรกิจด,ด้านการงานสําหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักก็ยังดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นถึงจะมีเรื่องระหองระแหงกันบ้างก็เป็นเรื่องเล็กน้อยตามปกติชีวิตประจำวัน วันที่21พฤษภาคมถึงวันที่14มิถุนายนสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีครับจะได้พบความรักที่มั่นคงถาวรซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันคนที่จะได้พบจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเป็นหลักเป็นฐานและอาชีพการงานดีเป็นคนที่ญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จัก หรือหามาให้แต่งงานแล้วจะมีหลักมีฐานอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคกรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นญาติพ่อแม่พี่น้องจะชื่นชมและให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาด้านความรักเป็นอย่างดี ระยะวันที่14มิถุนายนถึงวันที่9กรกฎาคมช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดครับสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดาอาจจะได้บุตรธิดาในช่วงนี้ครับสำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วบุตรธิดาจะพึ่งพาอาศัยได้และปฏิบัต,ติตนต่อบุปการีเป็นอย่างดี ระยะวันที่สองสิงหาคมไปจนตลอดเดือนสิงหาคมสำหรับคนโสดดาวแห่งความรักช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะได้พบรักแท้คู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนแต่งงานแล้วจะมีหลักมีฐานสมบัติมั่นคงถาวรและจะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเท่าสำหรับชาวราศาีกุมที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ชีวิตรักจะมีความสุขสดใสหวานชื่นเป็นอย่างมากเพราะจะได้ร่วมกับคู่ครองคนรักทำมาหากินสร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างมากทำให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขกับผลประโยชน์ที่ได้รับชีวิตรักและครอบครัวจะราบรื่นและปลองดองกันเป็นอย่างดีสรุปด้านความรักช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมสำหรับคนโสดระยะวันที่21กันยายนถึงวันที่16ตุลาคมดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีจะได้พบรักแท้ที่เทิดทูนและบูชาความรักเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดถึงแม้จะยากดีมีจน ก็ไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางหรือรังเกียจใดๆทั้งสิ้นถ้าได้แต่งานชีวิตรักจะอุด,ดมด้วยโภกระทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองและตำแหน่งหน้าที่การงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านคู่ครองความรักความสัมพันธ์จะมีมากขึ้นกว่าเดิมเรื่องราวครั้งก่อนที่เคยบาดหมางจะยุติลง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ด้านความรักมีความสุขอย่างมากๆและดำเนินชีวิตรักอย่างสดใสหวานชื่นไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านคู่ครองความรักระยะปลายปีช่วงเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวพฤหัสวันที่21พฤษภาคมถึงวันที่14มิถุนายนช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ด้านทรัพย์สินเงินทองระยะนี้อาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมวันที่13กรกฎาคมไปจนสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงและโชคจากธุรกิจการงานด้านต่างประเทศอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรส่งผลทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ยังไม่คาดคิดสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมช่วงกลางปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมสภาวะด้านโชคลาภช่วงนี้ยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องโชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่ตลอดอีกทั้งศัตรูคู่แข่งในธุรกิจด,ด้านต่างๆก็ยังส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภอยู่เสมอๆส่งผลดีทำให้ด้านการงานที่ชะลอตัวลงทรงตัวอยู่ได้ และอยู่ในทิศทางที่ดีไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนณาราศีกุมช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องตัวเลขและทิศสิริมงคลเสริมดวงชะตาทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมคือ ทิศประจําตัวตนคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนล่างขอนไปทางทิศใต้ฝั่งอ่าวไทยทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนแถบจันทบุรีทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนขอนไปทางทิศตะวันตกทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่าง แถบฝั่งทะเลอันดามันสำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคลให้ใช้ที่อยู่อาศัยปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลตามประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้นสำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางออกจากบ้านไปท่องเที่ยว หรือจะไปประกอบธุรก,กิจด้านต่างๆให้ไปในทิศทางที่ดีหันหัวนอนไปทางทิศสี่ริมงคลจอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสี่ริมงคลติดต่อธุรก,กิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไวน้นี้เป็นทิศที่เป็นสีริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวรัคนาราศีกุมครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมคือเลข 8. เลขประจำตัวตนเลขห้าเลขแห่งการเงินและโชคลาภเลขสเลขแห่งการงานเลขหเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน เช่นใช้ในการสวดมนต์กี่จบจุดทูบบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตรเอทเอมและกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปบนอยู่บ้างสำหรับการจุดทูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขสามเลขแห่งการงานปักทูบแปดดอกบูชาพระพุทธรูปปางสายญาติ เลขห้าเลขแห่งการเงินและโชคลาภปักธูปสิก้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิเลขหเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปยีบอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึงจะอธิฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหนกรุงเก่า ขอรัตนาสิ่งศักิ์สิทิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดนบันดาลให้ชาวรัคนาราศีกลุ่มทุกๆท,ท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ